ก็คือทางออกที่ดีผู้ประกอบการก็คือต้องเพิ่มโอทีให้กับลูกจ้างค่ะหรือวาอ่าคืออย่างโรงงานแปรรูปเนี่ยนะคะบางทีก็ใช้วิธีการเหมาค่ะบางคนทํางานวันหนึ่งเนี่ยได้เป็นพันยังะะมีเลยค่ะด้วยความด้วยเขาเขามีอ่าสเปเชียลหมายถึงเขามีมีความว่องไวในการผลิตนะคะสินค้าเนี่ยพอเข้าเหมาเนี่ยวันนึงแรงค่าแรงแค่300รกว่าบาทเนี่ยแต่ก็าสามารถทําได้เป็นพัน

ถ้าพูดอย่างกลางๆอนะฮะถามว่าเห็นใจผู้ที่ใช้แรงงานไหมนะเห็นใจค่ะแต่เนื่องจากผู้ประกอบการตอนนี้ก็หนักมากเลยนะคะทั้งวัตถุดิบในการมาผลิตตลอดจนกระทั่งน้ํามันนะคะตลอดจนกระทั่งทุกทุกสิ่งทุกอย่างอะ่ะมันยังไม่อยู่ในส,สภาวะในการที่ทาง ทางแรงงานที่โรงงานเนี่ยฮะที่ก็สามารถที่จะปรับได้ค่ะเพราะตอนนี้เองเนี่ยเายงากันก็ยังไม่รู้ว่าจะไปได้ขนาดไหนนะเพราะมันมันรุนแรงมากเลยค่ะ,อคะตอนนี้ผลกระทบหลักที่ผู้ประกอบการต้องแบกรับนอกจากเรื่องวัตถุดิบอาหารสัตว์แล้วเนี่ยค่ะอะไรที่ยังเป็นปัจจัยที่ทําให้เรามองว่าการขึ้นค่าแรงช่วงนี้มันยังยัง,ยงไม่ได้คือน้ํามันค่ะน้ํามันในการในการอย่างพวกดีเซลพวกโซลา่าอะไรพวกนี้นะคะ พรพวกเราทําธุรกิจกันเนี่ยเราต้องใช้พวกนี้เป็นหลักในการขนส่งนะคะแล้วก็สินค้าที่ไปต่างประเทศค่าแรงก็ค่าค่าเฟคค่าอะไรก็ยังยังสูงมากอยู่ยังยังไม่ได้มีอะไรที่ว่าปักตัวลดเลยมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทั้งนั้นเลยนะนะคะค่ะไม่ใช่แต่ภาคกเกษตรนะฮะทุกทุกภาคก็อยู่ในอาการที่ลําบากหมดนะะในภาคธุรธกิจเนี่ยนะคะแต่ถามว่า ขึ้นไหมจากระยะหนึ่งพอให้ทางบริษัทแรงงานที่เขาที่จะที่เขาต้องใช้แรงงานเนี่ยมากๆเนี่ยนะคะได้ปรับตัวในเมื่อถ้าสินค้าอุปโภคบริโภคทุกสิ่งทุกอย่าง,ง,งขึ้นอยู่แล้วเนี่ยนะคะมันท,ที่ที่แรงงานจะไม่ขึ้นมันก็เป็นไป,นปนไม่ได้แต่ก็ต้องขอเวลาสักระยะหนึ่งให้ก็ปรับตัวก่อนนะถ้าขึ้นตอนนี้เนี่ยเกรงว่าจะไปกันไม่ตลอด ทั้งทั้งผู้ใช้แรงงานแล้วก็ทั้งโรงงานต่างๆาาแล้วความเป็นไปได้เรื่องค่าแรงขั้นต่าที่อยู่ในระดับ500กว่าบาทเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะคือคือ,อยากมากอะนะฮะยากมากเพราะว่าสินค้าที่ผลิตกันอยู่นะไม่ใช่ว่าแต่ภาคเกษตรปฏิสัตย์นะจะเป็นภาคไหนก็นแล้วแต่เนื่องจากว่าวัตถุดิบที่เขาจะซื้อมาผลิตเนี่ยมันมันขึ้นราคามากเลยอะค่ะ ต้นทุนของเขาก็สูงมากคาว่ากำไรมันแทบจะไม่มีแล้วก็จะต้องมาใช้แรงงานที่ราคาแพงมากๆเนี่ยเขาก็คงจะไม่ไหวนะคะแต่ถ้าให้ความเป็นธรรมกับการเนี่ยเอาอย่างนี้ก็ดีไหมให้ทางแรงงานเนี่ยนะคะอาจจะขยันอีกสักนิดนึงชั่วโมงสองชั่วโมงในการขอเป็นโอทีไป mm hmm. นะคะ,ะแล้วก็โรงงานก็อาจจะต้องขึ้นแต่อย่าขึ้นถึงขนาดน,น,นั้นเกรงว่าจะรับกันไม่ไหวนะคะ คือทุกอย่างเราต้องไปด้วยกันให้ได้นะคะต้องให้สอดคล้องไปด้วยกันให้ได้ก็คือ